คือต้นด้วยเคลงท้ายด้วย S กูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงานนี้ได้เละกูเตรียมสวนมีแต่เหล็กมาซัดกูไม่ได้ฟันมันด้วยหมอนฟันมึงก็สวยดีให้แกกูตีเดี๋ยวช่วยถอนเคียวสวยจะกลายเป็นท็อปพวกกูคำฟอร์มจาก เค เอส เคียวสวยไม่ปลอดภัยอย่าคิดจะหาที่เพย์เซฟเคียวสวยกำเนิดจากดินวันนี้ของจริงกลายเป็นเพชร KK Town ยินดีต้อนรับถ้ามึงอยากจะซัดกับ เค เอส พวกกูรวมตังกันมาไอ้สับเพื่อที่จะสร้างแก๊งกูผ่านกันมาทุกความลำบากกูเริ่มมาจากข้างล่างแรงทุกคนที่อยู่ในนี้แน่นอนต้องสู้และกัดฟันเพื่อจะพาเคียวสวยเป็นท็อปพวกกูก็พร้อมจะผลักดันพวกกูไม่เก่งหรอกสัตว์แต่มึงก้าวเข้ามาก็เหมือนได้ประหารไอ้พวกที่ชอบตอแหลระวังเดี๋ยวแผลมึงไม่สมานมีแต่ส้นตีนให้กินมึงลองมาชิมมันอาจจะ
อ่าเสร็จแล้วนี่รองพื้น รองพื้นเรียบร้อย รถกูอยู่ไหน ฮัลโหล
หนูหนูหนู สาธุอย่าโดนตามสาธุอย่าโดนตามสาธุอย่าโดนตาม ไปรับกำลังไปรับ
อ่าอยู่อยู่นี่มีนะเหมือนมันอยู่แถวนี้ก็มี อยู่โรงพยาบาล
รีบไปค่ะรีบไป อย่าวางนะอย่าวาง เดี๋ยวเดี๋ยวแล่นแล่น ขึ้นมาฝั่งคนขับนะเพราะว่าเดี๋ยวเก็บรถทองหล่อ ไปเลยไปเลยรีบไปอีกหนึ่งนาที ทองหล่อทองหล่อ
อ้าวแล้วขับไปไหนมา
ทองหล่อทองหล่อเลยทองหล่อเลยรีบรีบรีบไปเก็บรถ ทองหล่อพี่ทองหล่อ เก็บรถนะพี่เก็บรถนะ
เราอยู่ไหนวะ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำดังแชทเขียนอยู่ดังแชทเขียนอยู่
ปุกปักปุกปัก
พี่ปีเตอร์ด้วยพี่
ปีนเขาไม่อนิเมะเหรอ
ฮะ
เก็บรถใช่ปะ
พี่ก็หาทางปีนทางอื่นสิ
ปีนสไลด์พี่ปีนแล้วสไลด์
รอรับหน่อยรอรับหน่อยไม้ไม้
พร้อมพร้อมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
งั้นปักไอ้เหนือออกมาเหนือออกมา
อย่าตีกันเองนะ
ระวังนะใครจะเข้ากันดีๆนะ
พี่ขอ
มาวางแบ่งช่วยแบ่ง ใคร
ขอไหม
พี่ตั๊ดไม่เกินประตูนะพี่ตั๊ด
โอเคได้ครับ
อยู่ข้างบนมีนะ ข้างบนมีนะ
อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
ข้างบนมีนะข้างบนมีนะ ข้างหลังดูด้วย
มีน้ำมีน้ำลงน้ำนะ มีน้ำลงน้ำนะ
ระวัง
ใครไม่ไหวมีน้ำลงน้ำนะครับผม
ชุบบ่อชุบบ่อชุบบ่อ
มีลิงนะ มีลิงนะ
เขาจะรู้ไหมว่าลงมาเจ็บอ่ะเขาจะรู้ไหม
เอาช่องนี้
ไฟหนึ่งวันนี้ไป
อย่าลืมปิดกระเป๋ากันด้วยนะอย่าลืมปิดกระเป๋ากันด้วยนะ
กระโดดลงมากินไม้ล่ะ
กันนะเดินมาฝั่ง
อ๋อฝั่งเดียวกันว่ะเจ็บ
หม่องมีดหม่องไปไหนอะ
พี่เนี่ยเขาเขาเอากล้วยมาแจกเราแล้ว
มีน้ำลงน้ำนะ
เขาเอากล้วยมาแจกเราอ่ะ
ขออนุญาตไปแล้วข้อเมนนะ
เนี่ยมีดพี่เหรอพี่เอามีดมาเหรอ
อืม พี่ก็เห็นอยู่ พี่เห็นอยู่ พี่เห็นอยู่
ป้อนอาหารเลยที่เจสัน
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่การเปลี่ยนแปลงเห็นอยู่ เห็นอยู่
เฮ้ยแหลมบ่อยเว้ย
ยืน
ทำไม
ยืนกันกันตรงที่ลงมันตกมา
อันคออันคอพี่อันคอ
ใช่ปะ
เฮ้ยนี่มันเอาไว้เนี่ยไปคุยเนี่ยหัวงอกไว้เฮียแหลมบ่อยเหลือเกิน
กองสุนัขไอ้เย้ย
เกี่ยวเกี่ยวอะไรครับพี่แหลม
น่าสมเพช
บอกแล้วว่าอย่าบับ
กูไม่ได้บับ
กอบคำบับ
อย่างโง่
ขอบคุณครับ
อีนี่โง่ตลอดโดนลำทุกไฟ
เดะเลย
เฮียโง่ก็เงียบนะครับไอเฮียไม่ต้องพูดเข้าใจปะโง่ก็แค่เงียบอ่ะ
อยากได้ก็ต้อง
เฮ้ยว่าเขาแรงเขาเขาใจบาง
มันโง่พี่มันโง่แต่มันพูดไม่เลิกเลยหัวเขียวอ่ะ
เบา หัวเขียวใจบางน้อง
ไอ้อ้วนไอ้ไอ้ที่เฮี้ยบูลลี่นี่มันน่าโดนวะ
กูใจบางอ่ะ
อะไรวะ
ลืมไปป่ะว่าเด็กเขาที่ชื่อบูอ่ะบอกว่าใจบางตอนเจอบ๊ะจ่างนะ
ขนาดฟักอาวุธยังพอใจบางเลยพี่
โอเคแล้วปลุกกันนะโอเคโอเคก็คือเนี่ยอีกสิบห้าทีเนี่ย
เนี่ยพี่ขนลุกว่ะพี่ขนลุกว่ะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เขายังไม่มีคำคิดเลยอ่ะยังเอามาพูดอยู่เลยคำที่คิดที่จะพูดยังไม่มีเลยอ่ะ
นอนรอได้ไหมเนี่ย
คิดคำบัฟไม่ออกต้องยืมคำน้องเลยอ่ะปลื้มปิ่ม
หิวข้าวแล้วเนี่ย ตอนนี้
คะแนนนำอยู่แล้ว มันไม่ได้ทอหรอกงั้นอ่ะ
ตีได้นะคะจะตุยข้าว
รีบตีได้แล้วจะตุยข้าวแล้วหิว หิวมาก
ตื่นตัวกันตลอดนะครับดีหาย
อ่า อันนี้วิธีการที่แบบว่า เราไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็นี่แล้วตายแล้วฉันไม่เก่ง ฉันไม่เก่ง ฉันจะฉันอยากฉันหิวข้าวตอนนี้ไม่เป็นไร
ใครหิวข้าวกินนี่กินนี่กิน
เขาจะล่อเราออกไปเลี้ยงนอกนะพี่
กูเอาใช่ไหมกูกดใช่ใช่ ไม่สิวกินอันนี้แทน มันไม่คุ้ม
เขาเบิกรถออกไปแล้วเขาเบิกรถหนีไปแล้ว
ยังทาง
เออ
ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่อ๋อมันเบิกรถหนีไปแล้ว
อีกสิบห้านาทีสิบห้า
แผนรอแผนรอแผนรอ
กระหล่ำยังไง
อีกสิบห้านาทีนะ อีกสิบห้านาทีสิบห้านาที
ไม่เขาจะล่อเราออกไปพี่เขาจะล่อเราออกไป
เอาเหอะไปเหอะไม่ไม่
เขาลงมาตรงนี้มันไม่คุ้มไง ตรงตรงนี้มันเจ็บ
เข้าหลังก็ได้
ตามมาดิตามมาดิตามมาตามมาตามมามันเบิกรถมันเบิกรถมันเบิกรถขอไว้กว่านี้ขอไว้กว่านี้เอามาดิเอามาดิเอามาดิมันเบิกรถอยู่
ตาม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 ไปไป
บนราคาสองตัวนะ
ลองสะดุดนะตรง
ลงลง
ทีละคนทีละคน
ไปช่วยเพื่อน
จ้า ซ้ายซ้ายซ้าย
โง่นะมึง
สายสายลำบอกสายอ่ะ
ตายตายไปแล้ว
ล่วงไปดิสัตว์
เพื่อพี่
เทียเพนหมดไอ้สัตว์
ต้องเอาไปไป
ไปออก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 ไป
ไปไปไปเล่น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 
เอาเพื่อนเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อน
เฮ้ย
เอาศพมันเข้ามาในแลนด์
ทำไมผมเป็นงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่หลีอุ้มหน่อยพี่
ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วย
ตัวเดียว
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ปากเยอะนะ
เรากูลงไม่ได้แล้วมึงเอากูลงไม่ได้ไอ้เหี้ยโง่ควายกระจอก
นี่ไงนี่ไง
ไม้ทองเหรอไอสัตว์ไม้ทองเหรอไอ้เหี้ย ไม้ทองแม่ง
เอาเพื่อนด้วย
เฮ้ยวางหน่อยซัมเมอร์วางหน่อยซัมเมอร์วาง
ข้างในข้างในข้างใน
ไอเหนือ ไปดูข้างในดิ
พี่แค่ให้ปากเล่นสวย
ดำดีข้างในนะ
เฮ้ยผมผมขอเพลงหน่อยดิขอเพลงหน่อยดิสักขวดสองขวดขอเพลงหน่อยดิกินให้ผมหน่อยกินให้ผมหน่อยผมขอเพลงหน่อย พี่โตพี่โตมีเพลงไหมพี่ผมขอเพลงหน่อยพี่
ไปข้างในไปก่อนพี่จะปูไปข้างในไปก่อน พี่ปังหรือพี่ปัง
พี่โตข้างในข้างในมีนะ
ขอปากข้างในคน
ไปไปไปกันข้างในพี่ปัง
เฮ้ยในสระน้ำเขาชุบในสระน้ำเขาชุบ
คนไปสระน้ำด้วย
นี่ไงเอาไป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 
เฮ้ยเสียบมีมีเพลงเหลือปะ
ไม่มีเลย
เฮ้ยข้างในมองมองไปข้างในหลับไปข้างในไอ้หลับไอ้มองไปข้างในสระน้ำด่วนเลย ไปข้างในสระน้ำ
ไป
ปล่อยปล่อยมาปล่อยมาโอเค
ผมเพนหมดว่ะไอ้เหี้ย นี่เพนขวดเดียวนะเนี่ย
พุ่มไม้อ่ะนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ตัดเดี๋ยวบัตรตัดให้แป๊บ
พี่หลำพี่หลำไปเอาเลยในน้ำอ่ะ
เฮ้ยปากปากดักรอเลยปากดักรอเลยเขาชุบในน้ำอ่ะ
เอามันเอามันเอามันอีกเอามันอีกเอามันอีกกันหน่อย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 
ใจมันเยอะใจเย็น
ไม่ต้องลุกมาลงน้ำ
ใจเย็นใจเย็น สวยเลี้ยวสวยเลี้ยว
เออสวย
ดีดินวดดินวดดิสวย
เธอลุกเธอลุก
ระวังนะไม้ระวังนะปล่อยปากเล่นได้ปล่อยปากเล่นนะครับ
ปากเล่นปากเล่นนี่ดิปากเล่นนี่ดิ
ขวาขวา
ปล่อยปากเล่นเลยปล่อยปากเล่นเลย ไม้ออกไม้ออกมาไม้ไม้เก็บเป็นบัตรก็ได้นะต่อยเพื่อนน่ะ ถ้าไม่ชัวร์
ได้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 ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
พี่โตปล่อยพี่โตปล่อยพี่โตปล่อยไป
ต่อยพี่พี่ตามเลยพี่ตามเลยผมต่อยตัดเฉย
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
ใจเย็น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 
พอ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 ปากปากเราสองแล้วปล่อยปากสองเลยนะ หมัดออกเลย
ปากฉลามมึงยังยังกาก
ไม่อยากเข้าไปลุมตัวเดียวกันดิ
ไอ้ควายโง่โง่ครับโง่
ยูยูมีเพนเหลือปะโอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเราชนะไฟแล้ว
เฮ้ยเอ็มนายลงน้ำเลยเอ็มนายลงน้ำหน่อย
เฮ้ยตำรวจมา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 
ดีครับ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ปล่อยครับปล่อยปล่อยครับปล่อย ปล่อยครับปล่อยปล่อยอย่าตีกันครับ
โอเคครับออกแล้วฮะ ไปออกแล้วครับ
ออกแล้วครับ ไปไปปล่อยตำรวจทำงานไปไปไปออก
ออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับ
ออกแล้วครับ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  ขออนุญาตไม่ทำอะไรใครเลยนะ
ไอเหนือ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 ดูดีๆเหนือ
เออดูอยู่
และยิ่งรู้ว่าเขาโกรธ และขุ่นเคืองเรา
อะไรวะนะให้เปิด
เผารถเตรียมตัวเผารถ
ใจบางนั่นไอ้เฮียใจบางนั่นเนี่ยมึงใจบางดิมึงใจบางดิโง่มึงใจบางดิ
อย่า ไอ้บอสสวัสดีครับไม่เป็นผลเลยเหรอบอส เดือดจัดอะ
แม่งบัฟบัฟกับมึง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 ไม่เคย
ออกไปตรงไหนออกแล้วออกออกมา
เบิกเอาไม่ออกไปไหนครับไม่มีไม่มี
ใช่ ไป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 ถอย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 
ไปไปให้ตำรวจทำงานไป
เฮ้ยเผารถเบิกรถเบิกรถ
เบิกรถเบิกรถเบิกรถ
เคียวสวยเคียวสวยปังหน่อยเอ้ย
เบิกรถพี่ตั๊ดพี่ตั๊ดอยู่ไหนวะพี่
เบิกรถ ฟังดิเบิกรถดิเฮ้ยฟัง
เฮ้ยใครมีรถไปเบิกรถ
เบิกรถเบิกรถเบิกรถใครมีรถเบิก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 รถ
เฮ้ยพอพอได้แล้วให้ตำรวจ
พี่ปังพี่ปังมันนี่พี่ปังอยู่นี่
พี่ไรยินนี่
เราเราจะไปไหนอ่ะเราจะเบิกรถไปไหนอ่ะ
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนไปลงเพื่อน
พี่ปีเตอร์อยู่ไหนอ่ะ
เต้อยู่ข้างนอก
หมดแล้วก็เมื่อกี้เขาเห็นแบบเออ
ยูไอขอเพนในรถหน่อยดิ
มีใครพาไปเบิกพารถได้ไหมครับ
ไปเลยไปเลยเขาเขาตายกันหมด
เฮ้ยเฮ้ยเออไอ้เชี่ยแคท
ไหวอยู่แล้วทำไมจะไม่ไหวอ่ะ
เล่นใน
ตาตัวเอง
อันนี้คืออะไรเล่นในบ้านแล้วทรงพลัง
มีรถแล้วพี่โตไปก่อนได้ไหม
เห็นปะไม่เจ๊ฉันบอกแล้วว่าเราไหวถ้ามายี่ห้ายี่ห้า
เออ
เออยี่ห้ายี่ห้าเราไหวนะเว้ยอ่ะไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ศพบินมาจากไหน
แต่ตรงเนี้ยรู้สึกเราจะถนัดนะตรงเนี้ยบ้านเราอะเนาะ
ไอ้เหี้ย
จริงจริงจริง
มากนี่
เฮ้ยไม่ได้ได้ยินเสียงพี่บัฟป่ะตอนแรก
บ้าบ้า
ได้ยินได้ยิน
ตรงนะนรก
ที่เธอบัฟ
เฮ้ยทำไม
ข้างในอ่ะเป็นเพราะเขาอีกแล้วเขากดอุ้ม
มันบ้านเราไงพี่
บ้านเรา
บ้านเราเหรอ
ไม่ไม่ไม่ยังไงเขาอยู่เลย
พี่
จริงจริงจริงๆก็บ้านเขาหลายคนเหมือนกันนะเอาจริง
สูตรเหลืองทองหล่อสุดหล่อพร้อมยัง
ผมไม่ได้ยินเสียงบัฟใครเลยผมได้ยินเลี้ยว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 แต่ซ้ายก็เลี้ยวขวาก็เลี้ยวเลี้ยวเต็มไปหมดเลย
เอ็มนายมากอะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เอาศพนึงแอบอยู่บนตึกอะ
หนึ่งไฟนะวันนี้
ใช่เมื่อกี้เล่นดีมาก
สวยสวย
เมื่อกี้เราตีนสวยจัดเลย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ใช่
อยู่ข้างในเฮ้ยไอ้ใครใครใครไวๆกางเกงอ่ะไวๆกางเกงไปไวๆนี่ลำไปไวๆดิมันอยู่ข้างในอ่ะตำรวจไม่ไล่มันอ่ะไปไวๆดิเพนของสวย
รถเขามีรถคันไหน
มีข้าวไหมอ่ะมีใครมีข้าวไหมอ่ะ
หนูมีค่ะหนูมีพี่
ขอบคุณครับ
ไปไปไหมเราจะเคลื่อนคนไหมคะหรือไงเอ่ย
ใช่ใช่โฟกัสโฟกัสเราก่อนโฟกัส
พี่ปีเตอร์อยู่ไหนอะรถ
ใครแยกอยู่ตอนนี้มานี่เลย
แค่ไปรวมพอแล้วพอแล้วหมดไฟแล้วไม่ต้องไปยืดยาว
ขอเพื่อนหน่อยเลยนะ
อยู่ไหนพี่
มันมีตัวนึงมันมีตัวนึงออกมันมีตัวนึงออกมันมีคูดาวยังไม่ขึ้นมันมีตัวนึงออกคูดาวยังไม่ขึ้น
ว่างไหม
พี่ปีเตอร์
ขอครับ
รถใครรถพี่โตเหรอนู่นไงพี่ปีเตอร์อยู่นู่นไงทางเข้าประตูทางเข้าประตูทางเข้าประตู
พี่ปีเตอร์รถรถไปไหนอะพี่พี่ไม่ได้เบิกเหรอ
พี่โตยังไม่มาเหรอพี่โตแคสใช่ปะ
ตัวหลุดข้างหน้าตัวหลุดหน้าตัวหลุดหน้า
ใช่ ใช่พี่โตแคสใช่ค่ะเป็นตรง
ตัวหลุดอ่ะ
ไหนตัวหลุดวะ
ตัวหลุดนะตัวหลุดนะเนี่ยตัวหลุดเนี่ย
อ๋อนู่นเหรอ
ไม่ไม่เพื่อนเรายังอยู่นี่อ่ะปล่อยเขาไปก็ได้
เผารถด้วยใครเผารถใครเผารถแยกเลย
เพื่อนเรายังแคสอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยพี่โตมาแล้ว
เฉยเลยอ่ะเอ็มนายวิ่ง
เราจะไม่ประกาศคูดาวนะ
บัฟ
เอาไหม
เผารถเผารถเผารถเราเผารถ
ขออนุญาตเก็บรถนะครับ
ครับเก็บเก็บเลยครับเก็บเลยครับ
ตรงเนี้ยมันไม่
ไปดูเพื่อน
อย่าชนเข้าไปโอ้โหแม่งเลยไปนู่นต้องเผาด้วยเหรอ
ต้องเผาดิเผาดิ
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
โอเคโอเค
มันชนไปก็ ตำรวจหลุด
หน่วยน้ำมันพร้อม
พอพอพี่
ปะและจัดการ
ข้างนอกมีข้างนอกอ๋อข้างนอกเผาละ
อย่าเพิ่งจุดนะอย่าเพิ่งจุดตอนนี้นะ ย่างสดเพื่อนเลยนะ
แป๊บนึงขอขอลงไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะจะไม่ลงทวีตนะไม่ลงไม่ลงนะแต่ถ่ายไว้เฉย
อยากตายป่ะเพื่อนอยากตายไหม
เอาเชี่ยผิดคัน
ข้างนอกเอามายังอะตองหกอะตองหกอะ
เฮ้ยมีคนเผาแล้วอ่ะใครเผาอ่ะพี่ปีเตอร์ออกพี่
ใจฟูใจฟูถอยใจฟูถอย
ตายไหม ตาย เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ไปทางนู้นทางนั้นก็เผา
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
อันนี้คอนเทนต์
พี่ตัดระวังพี่
อันนี้คอนเทนต์ พี่ออกมาดิพี่หัด
เอ้าอะไรวะ โอ้ย กูเครียดว่ะกูปวดหัวว่ะ
ไอไอพี่หัดไอพี่หัด
โอ้ยกูเครียดว่ะแม่งจะเท่ๆหล่อๆกับเขาไม่ได้จริงใช่ไหมเนี่ยมินเนี่ยนเนี่ยโอ้ย แม่งไม่เคยหล่อกับเขาสักทีอ่ะ
ชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนมาดิ
อ่ะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องขำอ่ะเนาะ
อุตส่าห์หมกศพไว้ตั้งนาน
คือแบบเราจะหล่อๆเท่ๆสักสักรอบไม่ได้ใช่ไหมฮะทุกคน
อุตส่าห์หมกศพไว้ตั้งนานเนี่ยให้ทุกคน
คอนเทนต์ตลอด เหลือเชื่อเลย
นะทุกคนสบายใจแล้วนะวันนี้นะ
สุดยอด
ใครเครียดจะเยอะใช่ไหมทุกคน บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเลย
ใช่หรอมีได้หรอช็อตหวดหวดใบไม่ทองอ่ะพี่ ไม่รู้อ่ะ
ก็แบบขนมปังเป็นไงบ้างหมกศพเก่งไหมคะ
คาใจ
เก่งมากเจมเก่งมาก
รถเพิ่ม
เก่ง
กูบอกศพเก่งมากบอกเลย
มันใครวะอีน่ามันอีบูใจบางว่ากูจำไม่ผิดอ่ะ
ไม่ กูบอกแล้วกูเรียกลูกแม่แม่
เมื่อกี้เขายังอยู่ข้างนอกคันนึงนะ
เฮ้ยแม่คันนิ้งจบแล้วอ่ะ
มีอะไรให้ดูกูแอบอยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ
เลิศมากเอามัน
ใช่ แค่เผารถเราก็ เหมือนแบบสะใจได้ตายด้วยอะไรเงี้ย
ไปไปไปพี่แหวนเลย
โอ้โห
แหวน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 
ไปเร็วเบลไปเร็วเบลแล้วมุย
เต็มยังอ่ะ
เรียกทำเวลานะอีกสิบสามนาทีนะ
เร็วเร็วเร็ว
เอาคันนี้ไหมอ่ะมอไซค์คันนั้นมันช้า
แต่เราไปตอมอเลยก็ได้มั้งอยู่ อ่ามีแล้ว
ใครบอกมอไซค์ผมช้า
แซงไปแซงไป ส่งหลังให้ส่งหลังให้
ไฟแรกวะไฟแรกเลยว่าที่เรามี โอเค
แต่ก็อย่างว่าถ้าเกิดคนเราครบมันก็พอไหวนะ ยอดวะยอดวะ มาโซคิดคืออะไรอยู่
ชอบแบบชอบซานิสแบบว่าแบบโดนโดนกระทำแล้วชอบประมาณเนี้ย
ใช่หรอ
เป็นคนแบบที่ชอบโดนแบบโดนด่าโดนชอบความรุนแรงอะไรแบบ
จริงอ่ะดูเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
นี่ก็เป็นนะมาโซคิส นี่ก็เป็น
ใครด่าใครด่าอยู่
<laughs>
อืมอืมอืม
ไม่ชอบโดนด่า
อ๋อมาโซคิดมีหลากหลายรูปแบบไม่ใช่แค่ด่าหรอปะ
ใช่มันมีหลายรูป
อ๋อแบบความรุนแรง
อืมแต่ต้องแบบเป็นความรุนแรงที่แบบว่า
เราเต็มใจเหรอ
เราเต็มใจถูก แต่ถ้าเกิดเราไม่เต็มใจอันนี้ก็จะแบบไม่ไม่ค่อยชอบ
อ๋อ ว่ายังไงแบบบอกรักกันในการแบบว่าขับรถชนอย่างนี้เหรอรุนแรง
เอาไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยุตายพูดแค่นั้นแหละไม่มีใครชุบไม่มีใครเห็นศพด้วย
เอาอีกไหมล่ะอีกรอบนึง
พอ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 ก่อนนะพอก่อน
มาดีเลย
ตำนานการแดกเกินนะคุณโอ้ย
อะไรนะ
ตายตายนี่กูว่าแล้วของจริงอันนี้
พูดถึงเรื่องทรัพยากรแล้วต้องพูดกันตามตรงว่าเราเสียน้อยมากแต่ทางเขานี่สิบล้านหรือยังก็ยังไม่ทราบนะคะเพราะว่าอุ้มไฟเลย
จริง
อุ้มทีอุ้มไปสิบกว่าคนก็นะบินละแสนบินละแสนบินละแสนประกันอาวุธอีกห้าหมื่นก็ทำให้ได้เราทำให้เห็นไว้ว่าเราตอนนี้เราไม่ได้เสียเปรียบด้านไหนเลยยกเว้นเรื่องคะแนนนะคะมีแค่คะแนนอย่างเดียวที่เราเสียเปรียบเสียเปรียบ
เรียกว่าเราฝากคะแนนไว้ก่อนเดี๋ยวเอาคืน
ณตอนนี้คะแนนเรามีสองแต้มส่วนเขานั้นกี่แต้มวะไม่รู้สิน่าจะสิบกว่าแต้มได้แล้วมั้ง
ใช่ มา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 ชอมาโซมาโซคิดนะ การบูการบูเพื่อน
ไม่แกล้งแล้ว รักกันจนจะปางตาย เป็นไรอ่ะ เฮ้ยแล่นเป็นไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ขับรถอยู่ดีๆวูบลงไปเลยอ่ะ ทำไมไม่กอดเราไว้อ่ะ
รู้ไหมว่ากฎใหม่มันรู้ว่าก่อนตายเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่สิมันต้องไม่รู้สิ
มันรู้กฎหมายมันรู้แล้ว
มึงต้องไม่รู้
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง